เลี้ยงไก่มาประมาณหนึ่งคือกันครับ แต่ก็ตีบ่เกินนี่ดอกตีบ่เกินสามพันห้าพันคือกันล่ะผมอ่ะ
เขาเลี้ยงไก่ออกชนเขาบ่ได้เลี้ยงไก่เน้นขายแต่ก่อน
ครับ อ่า เมื่อกี้ผมบ่ขายเลยตัว
เขาก็เลยคัด
ผมหัวได้มาคิดกับหมู่ว่าเออเฮาลองเฮ็ดขายเบิ่งเปียงตะกี้เฮาคือบ่ขายว่ะพันธุ์เฮากะบ่ได้ว่าดีดอก
ตัวนี้ท่านได้ทับลูกจากแกมีแต่เขาล่ะเอาไปทับ
นะครับ ร้อยดี
เขาซื้อแม่ไก่มาจาก
โอ้ทางนี้มันย้อนแสงกล้องแตก สายสายมันคือจากเหนือเลยบ่ครับเหนือร้อยแล้วบ่
แม่น แม่นเขาเอามาเล่นประจำสายเนี่ย
เป็นเลือดเอียงครับเลือด
สมนี่มันก็สายติด
เชิง เชิงก่อย
ติดไทยมันติดไทย
มีก่อยบ่
มี
มีก่อย
มีสมนี่
ว่าเหนือต้องก่อยนะ
อันนี้ไทยก่อยล่ะบ่มีผสมเลยล่ะสมมุตินี่
แต่บ่มีงอนเนาะ
บ่บ่
ร้อยประมาณสามโลถึงสามโลสามโลอะสามโล
สามสาม
สามสองกับสามสามบ่ครับ
สามสองเลยล่ะสามสองเลย
อ่าสามสองเนาะ อายุขวบกว่าที่สกุลของสอง
นี่สิเข้าคนสองแล้วนี่กำลังสิทายคนเต็มนี่
ครับผม อ่าสถิติไฟหนึ่งเนาะ
นี่ แม่นตีมาไฟหนึ่งแล้วก็ทายเลย
เท่าใดก็ห้าพันห้าจ้ะ
ไก่ตัวนี้บ่ได้หาปัญหาเลยสิบอก